ตา
ครับผมสวัสดีครับผม บักเล่สัพเพเหระไม่แล้วครับวันนี้ มาอย่างเหยียบเลย พอดีว่างๆครับหลังเลิกงาน พาครอบครัวมากิน หมูกระทะครับ ดูหน่อยหนูดูแบบ ยืนเลยยืนถ่ายเลย นี่ครับ หมูกระทะครับร้านชื่อชื่อร้านอะไรนะ
หมูกระทะอะไรไม่รู้อะ อยู่ ตรง
แม่น้ำหมูกระทะ
แม่น้ำหมูกระทะอยู่ตรงเส้นถนนร่มเกล้าครับ ร่มเกล้าที่ว่า
มุ่งหน้าสุวรรณภูมิ
ทางจะเลยออก ถ้ามาจากมีนบุรี เลยมาจากทางที่ตัดกับถนนร่มเกล้าครับ ซอยแรกครับอยู่ซ้ายมือครับผม นี่ครับตัวนี้ หมูกระทะ ร้านหมูกระทะ
เออเออ
ตกอย่าง
ถูกแล้ว ระวังแล้วเหรอ
สดๆครับ อืม ได้ครับ
ร้อนปาก
สด
เก็บทรงอยู่
แล้วอย่ามองลงอย่างนั้นดิ
แม่รู้ตัวไหมว่าเขาร้อนปะ
เก็บทรงหน่อย
สด สดไม่สดดูเอาครับเนี่ย นี่ครับกุ้งครับ
นี่ยังดิ้นอยู่เลย
เออ แนะนำครับอีกร้านหนึ่งครับเพราะว่า รู้สึกว่าราคาสิ เป็นบุฟเฟ่ครับ ต่อหัวสองเก้าเก้าต่อหัว
รวมน้
ฟรีฟรีเครื่องดื่มครับเครื่องดื่มนี่คือน้ำอัดลมครับ ส่วน นี่ครับซื้อกินเองครับ ซื้อกินเองครับ <laughs> ตัวนี้ แต่ว่าสองเก้าเก้านี่คือว่าร่วม
ำปล่อยแล้วนะ
น้ำครับ จะกินบุฟเฟ่ต์เลยครับ สาดเข้าไปดูในร้านหน่อยหนู ในร้านหน่อยเป็นไง นี่ครับ โต๊ะอาหารเป็นอย่างนี้นะครับ แนะนำครับอีกร้านหนึ่งหาดอีสานครับ กินแล้วเนี่ยดูเนี่ยสดสด กุ้งสดสดเตาย่างสดครับบุฟเฟ่ครับตัวนี้ อยากกินยังตักกินเองครับ นี่ครับ ตักกินเองได้เลยครับ
ตีน อ๋อนะ
โอ้โห ร้อน ร้อนป่า
เอาก็ร้อน นึกว่าอะไรร้านปลา
ได้ครับได้ ดูมาได้ครับ ฝากครับแนะนำอีกร้านหนึ่งครับ ติดถนนร่มเกล้าครับ โซนร่มเกล้า ถนนร่มเกล้าครับ ชื่อร้าน แม่น้ำหมูกระทะ บุฟเฟ่ต์ก็เราสองเก้าเก้าครับ แนะนำครับผม โอเคครับ
เย้ mini heart
เนี่ยครับผมหลังจากที่อัดเต็มที่แล้ว ของหวานผมก็มีครับผลไม้เนี่ย ผลไม้มีอะไรบ้าง
ยายเขาอยากกินสับปะรด
เนี่ย อืมเนี่ยอะไรของหวานเหรอหรืออะไร
หรือถ้วย
เอาช้อนออกสิ ดูหน่อยโอ้โห
ก็บดก็บดใส่ แม่
ครับผม
บางคนได้เงินเดือนเป็นหมื่นเลยนะแค่ถ่ายนั่งถ่ายคลิปอะ
นี่ครับ แนะนำครับแนะนำร้านนี้ดีครับ
น้ำพริก มันมีพริกเกลือ
พนักงานเสิร์ฟก็โอเคครับแบบ เวลาเรา
เราหมด
เอาจานพวกจานพวกนี้ ไปตักกับข้าวมาใช่ไหมครับกินหมดปุ๊บพนักงานอ่ะเด็กเสิร์ฟมา พนักงานทางร้านเขาจะ
เอาไปใส่ไปเลย
มาคอยเก็บให้ครับ มาคอยเก็บมาเคลียร์ออกหน้าโต๊ะให้ครับ
แกเห็นไหม
แล้วก็นี่ครับ สำคัญคือ เขาจะคอยบริการให้อย่างดีครับคอยเสิร์ฟให้ติดตามเสิร์ฟให้ทุกแก้วครับ
เขาใช้ยาสีฟันที่
แนะนำครับ อีกร้านหนึ่งครับร่มเกล้าครับสมมติว่ามาจากมีนบุรีบ่ครับ เลย มันสิมีอ่าเลี้ยวซ้ายไปถนนอ่า ขุมเกล้าอ่าขุมเกล้าเราเลยมาตรงมานิดนึง แล้ว ร้านจะอยู่ซ้ายมือครับชื่อว่า แม่น้ำหมูกระทะครับแนะนำครับแนะนำนี่ครับสภาพร้านยังไงครับ ถือว่าโอเคครับใหญ่โต กว้างขวาง ดีครับกว้างดีครับนี่ครับคนเต็มร้านเลยครับ แนะนำครับแนะนำนะ ดูร้านจอดรถครับอันนี้ อันนี้คือภายในร้านครับอันนี้ภายในร้านดูครับ นี่ครับอันนี้ เดี๋ยวดูร้านจอดรถครับ นี่ครับ จะมีพนักงานต้อนรับอ่าเชี่ยหมองจอดรถให้เรียบร้อยครับนะ รถจอดกันเพียบเลยครับนี่ครับ กว้างครับ พื้นที่กว้างครับห้องน้ำสะดวกสบายครับ เต็มลานเลย อืมนี่ครับสภาพร้านนี้เป็นอันนี้จะเป็นโซนอาหารครับโซนอาหารที่แบบว่าต้องแบบ ไปตักเอาครับให้กินแบบไหนบุฟเฟ่ครับ ก็คือว่าร้านนี้เป็นบุฟเฟ่ครับโต๊ะนี่นาซิมีประมาณสองร้อยโต๊ะสามร้อยโต๊ะได้ครับนะ ถือว่าประทับใจครับ ลองเบิ่งครับลองเบิ่งแนะนำอีกร้านครับ ครับผม เบิ่งแล้วยังไงก็ฝาก ติชมน้ำนะครับ ช่องบักเล่สัพเพเหระ มีอย่างดีๆขึ้นมาแนะนำร้านอาหารจังใดที่ไปกินแล้วถึกปากว่านัวว่าแซ่บ เสียคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ครับผมคลิปนี้ไว้แค่นี้ก็นะครับผมขอบคุณครับ